สีกินหมาก
ลูกนั่งกลางเลยลูกนั่งกลางเลย
คุณมานั่งกลางครับลูกคุณมานั่งกลาง
หายเจ็บเลย
โอ้ โห น่ารักมากๆเลย
ครอบครัวครอบครัว
ครอบครัวเขา
ครับพี่ผมตามหาเมียผมมานานแล้วครับ
ฮะ
ตามหาเมียมานานแล้ว
ตามหาเมียมานานแล้ว
ครับผม
โอ้โหนี่ก็ถือ
รักพ่อจังเลย
นี่ก็ถือว่าดวงดีแล้ว
ครับ
มาร้องงานแค่วันเดียว
เจอเมีย
เจอเมียเลยอืมน่าสงสารเฮ้ยทำไมมึงไม่ทิ้งมันไปเลยวะ อ่ะ
ผมห่วงเมียผมพี่
เอา เขาต้องมีดีสิเขาจะนึกถึงทำไมหรอ
เออ มีดีอ่ะ
มาตามหาผัว
กูเกลียดปากมึงจัง ฮะ
อย่าว่าแต่พี่เกลียดเลย
ฮะ
หนูยังเกลียดตัวหนูเอง
เฮ้ย แต่แต่ผัวเขาก็รักเลยเขาอุตส่าห์มาตามหาแล้วจะทะเลาะทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
ครับ เออ แม่รับรางวัลก่อนไปเร็ว
โอ้โห
เดี๋ยวหนูรับรางวัลก่อน
สี
มีดนตรีให้หนู เดี๋ยวหนูได้ตังค์แล้วหนูจะไปดัดฟันแล้ว
แม่ไปขัดฟันให้ขาวด้วยนะแม่
อ่า
พ่อมานั่งนี้ดิ ค่อยๆนั่งพ่อ
นั่งดีๆนั่งดีๆทำไมแล้วเออแล้วทำไมถึงได้เลิกกันล่ะครับลูกก็มีแล้วไม่สงสารลูกเหรอ
คือ มีปากมีเสียงกันนิดหน่อยครับพี่
มีปากมีเสียง
ก็คือว่าช่วงฟุตบอลโลก
เอา
ผมส่งตั๋วชิงโชคไป
ครับ
และทีเนี้ยผมได้รางวัลพี่
รางวัลอะไร
เขามีของให้ผมเลือกสองอย่าง
แสดงว่ารางวัลใหญ่เลยที่เนี่ย
ครับผมระหว่างบ้านกับแว่นตา
บ้านกับแว่น
ครับและนี่ผมมีอาชีพขับรถสิบล้อพี่ผมก็อยากได้แว่นตาดิ
อ้าว
สีไม่พอใจสีด่าผม
อ้าว
สีชี้หน้าด่าผมใหญ่เลย
เขาด่าว่าอะไร
ไอ้มึกไอ้โง่ไอ้ควายทำไมไม่เอาบ้านเอาแว่นตาทำไม
เออ
พี่ต้องเข้าใจผมเป็นคนขับรถสิบล้อก็อยากได้
ต้องเห็นใจเขา
อ่าแล้วผมเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยมาชี้หน้าด่าผมไม่มึกไอ้โง่ไอ้ควาย
เออ
จากนี้ผมทนไม่ได้ผมลุกขึ้นเตะเมียผมเลยครับพี่
มันเตะยังไงแล้ว
ป้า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  เนี่ย ถึงตัวแบบนี้
เฮ้ยมึงเตะแล้วตีเข่าแน่วะ โอ้ไม่เฮ้ยพี่โอ้โหเป็นคนใจร้อนไม่ได้นะ
ผมคนใจร้อนครับพี่
พี่มีอาชีพขับรถสิบล้อ
ครับ
แล้วแล้วพ่อขับยังไงอะพ่อขาขาดอย่างเงี้ย
อันนี้เหยียบคลัตช์ครับ
เฮ้ยคาร์ดอันนี้คันเร่งขวา
อันนี้คันเร่งอ่ะคันเร่ง
เออเออเอออันไหนเหยียบคาร์ด
อันนี้เหยียบคลัตช์
เอออันนี้เหยียบได้นี่มีขา
ครับผมอันนี้เข้าเกียร์
อ่าแล้ว ปากปากได้ และเหยียบเบรกยังไง
มันก็ขาเดียวกันนะพี่
ฮะ
มันขาเดียวกัน
ไม่ได้ขับสองขาเดี๋ยวมั่ว
ไม่เป็นไรครับพี่ผมใช้ได้
อ่ะแล้วมึงถือพวงมาลัยอันไหนวะ
โอ้
ใช่
ผมใช้ลิ้นควงครับพี่
โอ้โหโอ้โหมีความสามารถขนาดนั้นเลย
มีความสามารถ
ควงยังไง
พี่จะไปทางไหน
ไปทางขวา
ไปทางขวาพี่ก็ไป
เออ
โอ้ยไป
ไปทางซ้าย
ไปทางซ้ายพี่
เออ รถขึ้นเขา
อ้าวพ่อแล้วถ้าเจอทางลูกรังจะขับยังไง
ให้แม่มึงขับเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยวจะมีเรื่องกันอีกด้วย
เขานี่แหละ
เขาอุตส่าห์กลับมาแล้วอย่าไปใจร้อนใส่เขาดิ
นี่แหละ เออ เนี่ยตอนแรกหนูก็จะไม่ตามหรอก
เออ
แต่หนูติดที่เขาใช้ลิ้นควง เขาขับมอไซค์เก่งไง
อ๋อได้กลับมา
หนูเลยต้องตามมา เพราะหนูขับรถไม่เป็นพี่หมึกเขาพาไปได้
เออ อ๋อ
พ่อควงลิ้นเก่งจังเลยมันกูกูเกลียดปากแม่มึง สีที่หลังมาหาพี่ทาสีนี้นะพี่
พี่หมึก
เออ
จ๋า
เนี่ย
ไหนๆก็มาเจอกันแล้วอ่ะเออ
เออไหนๆก็มาเจอกันแล้วอะแต่ว่าก็อยากอยากจะกลับไปคืนดีเหมือนกันแต่ว่าอยากขอคำสัญญาก่อน
เออ
หนูจะขออะไรพี่
พาหนูไปทำฟันด้วย
อ่า เอากระดาษทิชชู่ลบก็ได้แล้ว
ทำฟันเสร็จแล้วอย่าลืมด้วย
อะไรอะ
พี่ต้องห้ามทะเลาะกันอีกทะเลาะกันได้แต่ว่าห้ามลงไม้ลงมือไม่งั้นหนูจะหนีพี่ไปอีก
เออ
พี่สัญญาพี่สัญญาพี่
เออ ห้ามลงไม้ลงมือกันรักกันดีกว่า
สัญญาครับพี่ผมผมไม่ทำแล้วผมไม่ทำ
แล้วก็มาลำบากลำบนมาขอร้องเพลงอีกไหมเนี่ยเห็นไหม
ครับผม พี่ไม่ทำแล้วพี่ไม่ทำแล้วที
กอดกันกอดกันกอดกันก่อนสักขีพยานให้คนดูก็เป็นสักขีพยานไงว่าเราเนี่ยรักกันอยู่
เอ๊ะ กอดใคร
กอดเมีย
พ่อกอดแม่เลย
อ้าว
พ่อเหมือนพ่อรังเกียจแม่อะ
มึงจะคิดทำไมเราเมียตัวเอง
ผมว่าเดี๋ยวผมไปกอดกันสองคนได้ไหม
ไม่ได้คนดูอยากเห็น
สี
จ๋า
เขาขอ
ไอ้หมึกเอาอีกแล้วอ่ะ
พี่คิดถึงสีมากเลย
นี่ถึงสีจริงหรือเปล่า
จริง
นี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยพี่หมึก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ขานี่เดินไม่ได้มึงก็อย่าไปแหว่งมากเลย
ผมเขิน
เออไม่ต้องเขินอะไรมากเขิน
ๆสี
จ๋า
สีมาใกล้พี่หน่อย
เฮ้ย ไอ้กูว่า
พอเอวดีที่ผายสีไม่ได้
ขาขามึงไม่ค่อยไปนะเนี่ย
สีสีไม่ได้ทำไมหื่นจังล่ะมึงอะ
ไอ้สีสีกลับบ้านกับพี่
เออไปไป
กลับบ้านนู่นรถสิบล้อพี่จอดอยู่ตรงนู้นเห็นเปล่า
เออกลับบ้านไป ปรับความเข้าใจกันแล้ว
อะไรนะ มามารถอะไรนะ
รถสิบล้อ พี่มารถสิบล้อ
มารถสิบล้อ
ครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
ทำไมสี
คือสีไม่ชอบรถสิบล้ออ่ะ
พี่มี
สีอยากไปแท็กซี่อ่ะ
พี่มีอาชีพขับรถสิบล้อสีต้องเข้าใจสี
สิบล้อมีเพลงฟังแล้วอ่ะอยากฟังเพลงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับไปเปิดเทปที่บ้านได้สี
ไม่เอา
พี่มารถสิบล้อสี
นี่นะพี่หมึกตอนที่สีเลิกพี่หมึกไปนะสีนั่งรถแต่ละคันหรูๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อะไรมั่งอ่ะ
สีนั่งเบนซ์นั่งบีเอ็มตลอดอ่ะ
โอ้โห
แล้วจะมันให้สีขึ้นดีไหมสีสิบล้อไม่เอาอ่ะ
สีกลับกับพี่นะพี่
สีไม่ทำไม
พี่ไม่มีตังค์สี
ก็นี่ไง ที่ความรักไงอยากจะรักมึงไงแต่มึงคนจนน่ะไอ้มึงแล้วกูกูบอกกูร้อนสิบล้อกูกูไม่ชอบ
เฮ้ย
สีขึ้นมึงขึ้น
มึงพากูขึ้นแท็กซี่สิ
อย่าขึ้นมึงขึ้นกูอ่ะพี่สี
มึงก็เอาตังค์จ่ายค่ามิเตอร์ขึ้นแท็กซี่กู
ไม่สีขึ้นมึงขึ้นกูคนเยอะพี่อายเขาสี
ไอ้มึง มึงจะเอาอย่างเงี้ยนะ
อย่าสี
กูไม่เอา
พี่บอกให้เงียบไง
มึงกูไม่เงียบไงไอ้มึงมึงคนจนอย่างเงี้ย
จะเงียบไม่เงียบพี่สี ไอ้ตีรองเท้า ไอ้เย็นมันกูแม่งอะ ไอ้ตีใจเย็นสิมึงกลับมา เมื่อมึง
มานี่
มึงกลับมา
มึงจะเตะมึงมึงอย่าพี่เฮ้ยพวกนี้กัน
แม่งอะ กูรักมึงหมดใจอ่ะ มึงเจอหน้ากูมึงด่ากูเสียงดังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูหน่อยดิ
ทำไมทำมาง้อกูเมื่อกี้แอคจังเลยมึงอะ
วิ่งตามแม่ง
เฮ้ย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  บ้าเหรอ
ไม่ได้พี่มาด่าผมเนี่ย
โอ้ ยอมยอมกันไปยอมยอมกันไปเอา นี่มึงล้มเองของมึงกันตลอดเลยเนี่ย ไปไปไปตามเมียไป
ไม่รู้จักกูซะแล้ว
มึงเป็นใครวะโอ้โหนี่
อย่างนี้ไม่ต้องจระเข้ฟาดหาง
จะ จระเข้ยังไง โอ้แล้วมันมายืนทำหน้าเยาะเย้ยใส่ด้วยนั่น จระเข้ฟาดหางใส่แม่งเลย
ว่าพอ ไม่ต้องเจอเข่าคู่เมื่อเข่าคู่อ่ะ
ไอเอส ไอเอส เอส บอกอะไรให้นะอย่าว่ากูหยาบหน้ามึงเหี้ย
ไปไปมึงรีบไปซะไป
เออเต็ม
ไปเลย ไปยังยังอีกเดี๋ยวแม่งเจอเขาคู่มองหน้าเดี๋ยว
เขาคู่ยังไงวะ
มึงอะไร
ไม่กลัวแล้วก็ไม่อายด้วย
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวก้านคอเนี่ยเดี๋ยวก้านคอ
ก้านคอไง
มึงไปมึงไปได้แล้วกูไหวเหรอ
ว่า
ไปเลย ไปได้แล้ว
ว่ากู มึงว่าพี่ตามมันไปด้วยดีกว่า ไป